แดดมันร้อนมากเลยค่ะวันเนี้ยแดดร้อนร้อน โอ้น่ากินมากเลยนะเนี่ย เนาะ ดูตัวปลาดู น่ากินน่ากิน นะคะเราถึง
แกงเปิดก็มีนี่
เพิ่งมาถึง
เออเดี๋ยว นี่นี่ค่ะหอมแดงก็มากระเทียมมะม่วงค่ะ มามามา มีหลายอย่าง
ลุงหนึ่งกำลังกอกผักเสี้ยนดอง่
นี ใช่ลุง
ทำผักเสี้ยนดอง
ลุงปัญญากำลัง บอก
นี่แกงหน่อไม้
ไอ้ห่อใหญ่มโหฬารใช่หรือจ๊ะ เนาะ ขนมใส่นะคะขนมใส่ไส้ขนมมก นะ ดูร้านยายงบดูนรที น่ากินไหมพี่อีทสวัสดีนะคะ มามามา มีหลายอย่าง
ลุงหนึ่งกำลังกอกผักเสี้ยนดอง่
นี ใช่ลุง
ทำผักเสี้ยนดอง
ลุงปัญญากำลัง บอก
นี่แกงหน่อไม้
นู่นนะ ยายสงวนกำลังเดินมา จะย้ายขาย ย้ายขายให้หมด <laughs> โอ้ยสะออนปลาร้านี่ค่ะมา
ข้าวโพดเหลืองจ้าข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มมานะคะ มามา
ขายเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้นลูกชิ้นค่ะ
ชิ้นก็มานะคะวันนี้ไม่มีใครขาดเลย
จ้า
มา
เดี๋ยวดูหน่อไม้
มาครบมามาครบค่ะ
มา
ขายเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้นลูกชิ้นค่ะ
ชิ้นก็มานะคะวันนี้ไม่มีใครขาดเลย
จ้า
มา
เดี๋ยวดูหน่อไม้
มาครบมามาครบค่ะ
มา เข้ากล้องยังไม่ได้พี่ ว้าวดูตัวปลาดูค่ะเนี่ยนะ มาได้ค่ะตัวใหญ่ๆสวยๆเลยอุ้ยน่ะ โอ้
เนี่ยหอมหอมพี่น้อง
โห
พี่น้องเออดูนี่นะนะนี่พี่น้องนี่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องพี่น้องดูตัวปลา
โลละห้าสิบบาท
โอ้โห
ปลามองสดๆไง
ปลามองภาษีเนี่ยสะอาดดีทำเก็ด
โอ้โห ตัวโลเท่าไหร่นะ
ตัดหัว โลละห้าสิบบาท
โอ้โห
มีปลา
หนุนหนุนยายเห็นยายไหม ค่ะเที่ยวตลาดนัดกันค่ะ หอมมกหอนี่มันจิตโต๊กไม่นี่อ่ะทำไมสูตรโบราณ
น้องอ้อมไปใส่
นี่ค่ะกากหมูเจ้าเก่า
ให้ยายหน่อย แกงรถยาย
เจ๊น้อยคนสวย
จ้ามาค่ะแกงขี้เหล็กขาหมูแกงส้ม
มาค่ะ คุณนะ
แกงเปลือก
ไปได้นะจ๊ะตอน
ผักเสี้ยน
มีแกงเปิดด้วย
ผักพอดียังไม่ได้จัดค่ะเดี๋ยวกำลังจะจัด
<laughs>
นี่
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งมา
งัดเข้าดิน
ตลาดด้านเขาดินค่ะสะออนปลาร้าเด้อแซ่บแซ่บคือจะแซ่บคักไหนสิ
แซ่บแซ่บ ครับครับ นะแซ่บแซ่บ
ขายเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้นลูกชิ้นค่ะ
ชิ้นก็มานะคะวันนี้ไม่มีใครขาดเลย
จ้า
มา
เดี๋ยวดูหน่อไม้
มาครบมามาครบค่ะ
มา ชมตลาดนัดปลาตัวใหญ่ใหญ่ น่ากินมากเลยเผาปลาเผาปลาเผา นี่นะรอละทีเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะเด้อ
ลองถุงนะจ๊ะ
ช่อนด้วยเนี่ยเขาปลาช่อนก็มีครับนี่
คุณ อุ้ยน่ากินแท้
นี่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 
ปลาดุกมีนาเนี่ย
น่ากินแท้
นะน่ากิน
มาค่ะมา
โลละห้าสิบบาท
จะเดินตลาดด้านมาเลยนะคะสาวๆสี่สาว
นัด นัดเข้าดินจ้ะ ข้าวโพดต้มก็มี
หน่อไม้ค่ะหน่อใหญ่ๆเลยหน่อไม้ นี่ค่ะ โอ้โห
นัดเข้าดิน
ตลาดด้านเขาดินค่ะสะออนปลาร้าเด้อแซ่บแซ่บคือจะแซ่บคักไหนสิ
แซ่บแซ่บ ครับครับ นะแซ่บแซ่บ
แม่แม่กิโลขีดเดียวด้วย
หน่อไม้ นี่ค่ะร้านค้าใหญ่โต นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูข้าวโพดต้มบ้านนี่ <laughs> ผักเสี้ยน
ไปได้นะคะ
นี่มีแกงเปิดด้วย
ผักพอดียังไม่ได้จัดค่ะเดี๋ยวกำลังจะจัด
<laughs>
นี่
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงค่ะเพิ่งมา
นี่หอมหอมพี่น้อง
โอ้โห
พี่น้องเออดูนี่นะนะนี่พี่น้องนี่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องพี่น้องดูตัวปลา
โลละห้าสิบ
ไกลวันปัญญา นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ มามาชมกันค่ะ ดูกากหมูก็น่ากินน่ากินเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ มาชมตลาดนัดปลาตัวใหญ่ใหญ่ น่ากินมากเลยเผาปลาเผาปลาป่า
มาจากน้องยายบุตรจ้ะ
โอ้ โอ้ปลาปลากันเนี่ย
นี่
ผู้ว่า
ปลา
โลละห้าสิบ
ไหนตะหลิว กระบวย ว่าอันนี้อ้วอันนี้อ้ว
อย่าหนูเราชอบใจอะไรนะ
ดู ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น นี่ค่ะแดดมันร้อนค่ะก็เลยยังไม่ไม่ย่างหลาย ยังไม่โชว์มากแดดมันร้อนมากเลยค่ะวันเนี้ยแดดร้อนร้อน
นี่มีปลาร้าผู้ว่า
เดี๋ยวพักมาลง
มีปลาร้าผู้ว่าด้วยเลย
นี่นะ
นี่
จัดไปนี่
ปลาลาผู้ว่า
จ้ะ
เอามุมมุมเดียวกับแกง
มาจากไหนปลาลาผู้ว่า กากหมู
ให้กับลูกค้ากินได้กี่เล็กไหนกักใส่เยอะ
อุ้ยสะอ่อนปลาร้านี่ค่ะมา
ข้าวโพดเหลืองจ้าข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มมานะคะ มามาหมูต้องรีบมาแล้วให้ให้นรทีมาเหมาด้วย จะได้หมดเร็วๆเนาะ กากหมู
ให้กับลูกค้ากินได้กี่เล็กไหนกักใส่เยอะ
นี่มีปลาร้า
เดี๋ยวพักมาลง
มีปลาร้าผู้ว่าด้วยเลย
นี่นะ
จัดไปนี่
ปลาร้าผู้ว่า
จ้ะ
เอามุมมุมเดียวกับแกง
มาจากไหนปลาร้าผู้ว่าไหม ลาปลาค่ะลาปลา
ใส่มาเร็วเหรอ
โอ้น้องเจน ดูกากหมูก็น่ากินน่ากินเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ของคนชัยภูมิ มาค่ะมา มาค่ะ รีบมาเด้อค่ะ ลาปลาใช่ไหมยังเลยค่ะนรทีมาเหมาดู เนาะ มาเหมายายจักหน่อยดูจะได้มดเร็วๆ ว่าอันนี้อ้วอันนี้อ้ว
อย่าหนูเราเข้าใจคนไรนะ
อ้ว ดู ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น
ขายเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้นลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นก็มานะคะวันนี้ไม่มีใครขาดเลย
มา
เดี๋ยวดูหน่อไม้
มาครบมา มาครบค่ะ
มาโอ้โหน่ากินมากเลยนะเนี่ย เนาะ ดูตัวปลาดู น่ากินน่ากิน นะคะ
แม่แม่กิโลขีดเดียวด้วย
หน่อไม้ นี่ค่ะร้านค้าใหญ่โต นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูข้าวโพดต้มบ้านนี่ <laughs> คนขายจะซุกก่อนลูกชิ้นล่ะ <laughs> ร้อนเกิน อันนี้ค่ะ ร้านใหญ่งบกับหลังหนากินด้วยค่ะเด้อมามา มาค่ะ ผักเสี้ยนดองผักเสี้ยนดองกำลังจัดลงถุง
ไปมุมนู้น
นี่ค่ะ โอ้โห
ปลามองสดๆไง
ปลามองภาษีเนี่ยสะอาดดีทำเก็ด
โอ้โห ตัวโลเท่าไหร่นะ
ตัดหัว โลละห้าสิบบาท
โอ้โห
มีปลาช่อนด้วยเนี่ยปลาช่อนก็มีครับนี่
น่ากินแท้
นี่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 
ปลาช่อนปลาดุกมีนาเนี่ย
น่ากินแท้
นะน่ากิน
มาค่ะมา
โลละห้าสิบบาท
จะเดินตลาดนัดมาเลยนะคะสาวๆสี่สาว
นัด นัดเข้าดินจ้ะ
เพื่อนตลาดนัดอีกแล้วนะคะ ตลาดนัดค่ะตลาดนัดบ้านเขาดินเด้อ นี่นะรอละทีเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะเด้อ
ของถุงนะจ๊ะ
คุณ คุณนะ ยายสงวนกำลังเดินมา จะย้ายขาย ย้ายขายให้หมด รอละทีเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะเด้อ
ของถุงนะจ๊ะ
โอ้โหน่ากินมากเลยนะเนี่ย เนาะ ดูตัวปลาดู น่ากินน่ากิน นะคะ รอละทีเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะเด้อ
ของถุงนะจ๊ะ
ลุงไกรวันปัญญา
เออ ลำน้ำสกุลก่อน
เจ้าของคลิปเดียว
เจ้าของคลิปเดียวช่อง
ช่องไกรวันปัญญา
ช่องไกลวันปัญญา นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ มามาชมกันค่ะ มาชมตลาดนัดปลาตัวใหญ่ใหญ่ น่ากินมากเลยเผาปลาเผาปลา
มาซื้อด้วยค่ะ
มาชมมาเดินตลาดนัดที่ใหญ่โตนะคะอย่าพลาดนะคะ
นะคะนะคะอย่าช้าเดี๋ยวหมดนะคะ
ตลาดนัดมา เนาะอ้อมมาเลยค่ะวันนี้ไม่ขาดเลยค่ะมีลาบปลาค่ะรีบมา
โอ้นั่นอะไรเนี่ย
ขนมไส้ก็มีนะคะปลาร้าซับค่ะ
จากปลา
มาค่ะมา เขือพักหลายอย่างค่ะ
ผักลงหนึ่งจ้า
มา พักลุงหนึ่งค่ะ ลุงปัญญาปัญญาเลยนะปลาปอปลาตากลมค่ะปอปลาตากลม ปีดมา คิดถึง ยายงบแล้วสิถึง
แกงเปิดก็มีนี่
เพิ่งมาถึง
อืมเดี๋ยว นี่นี่ค่ะหอมแดงก็มากระเทียมมะม่วงค่ะคือลูกชิ้นกันค่ะ ว้า โอเค
ขายเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้นลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นก็มานะคะวันนี้ไม่มีใครขาดเลย
มา
เดี๋ยวดูหน่อไม้
มาครบมา มาครบค่ะ
มาครบ
นี่มีปลาร้าผู้ว่า
เดี๋ยวพักมาลง
มีปลาร้าผู้ว่าด้วยเลย
นี่นะ
จับไปนี่
ปลาร้าผู้ว่า
จ้ะ
เอามุมมุมเดียวกับแกง
มาจากไหนปลาร้าผู้ว่า มามามา มีหลายอย่าง
ลุงหนึ่งกำลังกอกผักเสี้ยนดอง
มี ใช่